การรวมร่างระหว่างซูโฮกับเจ้าหมาป่าตัวน้อยนี้จะมี skill ที่ชื่อว่าการสิงสู่ของสัตว์ร้าย ซึ่งในการใช้ skill นี้จะใช้ mana 1หน่วยต่อ 1 วินาที แต่มันก็จะทำให้ซูโฮนั้นสามารถรวมพลังกับผู้สืบทอดของเขี้ยวสัตว์อสูรได้ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง รวมถึงประสาทสัมผัสของซูโฮก็จะเฉียบแหลมเหมือนดั่งสัตว์ร้าย ส่วนเจ้าบ็อกกี้ที่ได้เห็นเช่นนั้นก็ต้องงงอย่างมากเลยล่ะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย อะไรกัน ผู้สืบทอดถูกดูดซับเข้าไปเนี่ยนะ มันเรื่องบ้าบอชัดๆพร้อมกับได้เข้ามาโจมตีซูโฮอย่างไม่ยั้งมือ แต่ว่าซูโฮนั้นก็สามารถหลบการโจมตีทั้งหมดได้อย่างง่ายดายเพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกได้ว่าร่างกายของเขานั้นมันเบาลงมากๆ แถมประสาทสัมผัสของเขานั้นก็ยังชัดเจนมากขึ้นอีกด้วย มันจึงทำให้ซูโฮนั้นหลีกเลี่ยงการโจมตีได้ แม้เป็นเพียงแค่การเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆก็ตาม และถ้าเป็นตอนนี้แล้วล่ะก็ ฉันสามารถชนะมันได้แน่นอน พร้อมกับได้ถีบไปที่ปลายคางของเจ้าบ็อกกี้จนหน้าหงายออกไป ส่วนเจ้าบ็อกกี้เองก็งงมากนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ไอเด็กคนนั้นมันใช่คนเดียวกับก่อนหน้านี้จริง ๆ อย่างนั้นเหรอ ไม่ได้ ฉันจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด และก็เป็นอีกครั้งนะครับที่เจ้าบ็อกกี้ได้ดึงเอาพลังจากดวงตา ที่มีแร่ฝังเอาไว้ออกมาใช้ พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ถ้าข้าแพ้ข้าจะสูญเสียทุกอย่างไป แล้วก็ได้ต่อยไปที่ซูโฮอย่างเต็มแรง ขนาดเบลูเองยังสัมผัสได้ถึงพลังเวทมหาศาลที่มันเอ่อล้นออกมาจากตัวของเจ้าบ็อกกี้เลยล่ะครับ ส่วนเจ้าบ็อกกี้ก็ได้พูดกับซูโฮไปแล้วครับว่าข้าไม่รู้หรอกนะ ว่าเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ แต่ข้าจะมาแพ้ให้กับมนุษย์ไม่ได้เด็ดขาด เพราะถึงยังไง ความแตกต่างในความแข็งแกร่งจะถูกกำหนดทางสายพันธุ์อยู่แล้ว เจ้าจงสิ้นหวังในความอ่อนแอ อย่างเผ่าพันธุ์ชั้นต่ำของเจ้าเถอะพร้อมกับได้ปล่อยหมัดออกไปทันที หมัดของทั้งสองคนนั้นได้เข้ามาปะทะพลังเวทกันอย่างดุเดือดแต่แล้วก็เป็นฝ่ายเจ้าบ็อกกี้แหละครับที่แขนของมันต้านพลังเวทเอาไว้ไม่ไหว จึงทำให้แขนของมันนั้นได้กระเด็นออกไปทางด้านหลังจากการโจมตีของซูโฮจนทำให้มันนั้นตกใจเป็นอย่างมาก ส่วนซูโฮก็ได้มี pop-up เด้งขึ้นมาแจ้งเตือนเหมือนกันละครับว่าเขาได้เรียนรู้ skill ศิลปะการป้องกันตัวแล้ว และ skill นี้ยังไม่จำเป็นต้องใช้ mana อีก แถมถ้าใช้การโจมตีด้วยมือเปล่า พลังการโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีกถึง 33%ซึ่งมันจะถือว่าเยอะมากๆเลยล่ะครับ ส่วนเบลูที่เห็นว่าเจ้าบ็อกกี้มันได้พูดดูถูกนายน้อยของมัน ว่าเป็นพวกชั้นต่ำก็ของขึ้นทันทีเลยล่ะครับ เจ้ากล้าดียังไง มาพูดถึงเรื่องความแตกต่างของเผ่าพันธุ์ต่อหน้านายน้อยข้านะ เพราะว่ามันไม่มีเผ่าพันธุ์ไหนสูงส่งไปกว่าจักรพรรดิเงาที่อยู่บนจุดสูงสุดอีกแล้ว เจ้าบ็อกกี้ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ค่อนข้างที่จะตกใจเป็นอย่างมากล่ะครับ แต่มันก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าที่เบลูพูดมานั้นมันหมายถึงเรื่องอะไรกันแน่ เบลูจึงพูดกับเจ้าบ็อกกี้ไปต่อว่า เด็กคนที่กำลังสู้อยู่กับแกอยู่น่ะคือทายาทของจักรพรรดิเงายังไงล่ะ และในเวลาเดียวกันนั้นเองซูโฮก็ได้กระโดดขึ้นไปบนอากาศ แล้วก็ได้ใช้ท่าตอกส้นเข้าไปที่กระบาลของเจ้าบ็อกกี้อย่างจัง ด้วยพลังที่รุนแรงนั้น มันทำให้เจ้าบ็อกกี้หมดสภาพเพียงแค่การโจมตีแค่ครั้งเดียว ส่วนการรวมร่างของซูโฮนั้นก็ถึงขีดจำกัดแล้วล่ะครับ มันจึงทำให้ร่างที่รวมก็ค่อยๆสลายหายไปเช่นกัน เจ้าหมาป่าตัวน้อยที่ได้เห็นญาติของมันที่เหลือเพียงตัวเดียว ก็ได้เดินเข้าไปหาละครับ ส่วนเจ้าบ็อกกี้ที่นอนสติสตังเลือนลางอยู่ก็ได้แต่คิดละครับว่า ข้าต้องแข็งแกร่งขึ้นข้าต้องแข็งแกร่งขึ้น แต่ทันใดนั้นเองเจ้าหมาป่าตัวน้อยก็ได้เดินเข้ามาเลียที่หัวของเจ้าบ็อกกี้ มันจึงทำให้พลังเวทที่ฝังอยู่ในตาของมันนั้นได้แตกสลายหายไป และก็ทำให้เจ้าบ็อกกี้จำได้ทันทีเลยล่ะครับว่า เหตุผลที่มันต้องแข็งแกร่งขึ้นนั้น มันไม่ได้มีเอาไว้ทำร้ายคนอื่น ก็เพียงแค่เพราะอยากจะปกป้องราชาจักรพรรดิเขี้ยวอสูรเท่านั้น ซึ่งมันก็ได้โทษตัวเองมาโดยตลอดที่ไม่สามารถปกป้องเขาได้ แต่เพียงไม่นานเจ้าบ็อกกี้ก็ได้หมดลมและจากโลกนี้ไปอย่างสงบ มันจึงทำให้เลเวลของซูโฮนั้นอัพขึ้นมาอีก2เลเวลแล้วครับ หลังจากที่เจ้าหมาป่าตัวน้อยที่เห็นญาติของมันได้ตายจากไปแล้วก็เศร้าเป็นอย่างมาก เพราะว่าต่อจากนี้ไปมันจะไม่เหลือใครอีกแล้ว ซูโฮที่เห็นเจ้าหมาป่าตัวน้อยทำหน้าเศร้าก็ได้ถามเบลูไปแล้วครับว่า นี่เบ นายเคยบอกว่านายสัมผัสได้ถึงพลังของอีทาลิมจากเจ้าบ็อกกี้นี่ใช่ไหมฉันได้เห็นมันผ่านความทรงจำของผู้สืบทอดจักรพรรดิเขี้ยวอสูรมาเมื่อกี้นี่เอง พวก hunter ที่เข้าไปใน dungeon ที่เจ้าบ็อกกี้อยู่ พวกเขานั้นได้ใส่อะไรบางอย่างเข้าไปในดวงตาของเขา หรือว่าพวก hunter เหล่านั้นจะเป็นคนของอีทาลิม และเป้าหมายของพวกมันที่โจมตีบ็อกกี้คืออะไรกันแน่ เบลูที่ได้ยินซูโฮถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับซูโฮไปแล้วครับว่า พวกนั้นมันไม่ใช่คนของอีทาลิมหรอกขอรับ เพราะว่าเทพจากต่างภพน่ะจะไม่เคลื่อนไหวเอง แต่พวกเขาจะใช้ลูกสมุนเพื่อก่อสถานการณ์ขึ้นมาขอรับ ซูโฮจึงได้ถามเบลูไปต่อละครับว่า ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าพวกลูกสมุนของอีทาลิมก็อยู่บนโลกนี้อย่างนั้นสินะ มันคงจะดีไม่น้อยเลยล่ะ ถ้าฉันพอจะมีเบาะแสมากกว่านี้อีกสักหน่อย แต่ถ้าหากว่าฉันพลาดการแกะรอยของพวกอีทาลิมอีกครั้งแล้วแล้วก็ มันคงจะไม่มีหนทางตามตัวมันเจอแล้วล่ะ เบลูที่ได้ยินเช่นนั้นก็เลยได้บอกกับซูโฮไปว่า มันก็ยังพอมีวิธีที่จะได้เบาะแสอยู่อีกนะขอรับ เพราะว่าถ้าเจ้าบ็อกกี้มันมีความทรงจำของอีทาลิมอยู่ เพียงแค่ข้าน้อยกลืนกินศพของมันเข้าไปข้าน้อยก็จะสามารถตรวจสอบความทรงจำของเขาได้นะขอรับ และยิ่งไปกว่านั้นข้าน้อยยังสามารถฟื้นฟูมานาด้วยวิธีนั้นได้อีก เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยก็ว่าได้ ซูโฮที่ได้ยินเบลูพูดมาแบบนั้นก็ได้แต่คิดแล้วครับว่า สภาพของนายตอนนี้เนี่ยนะ นายมีความสามารถมากขนาดนั้นเลย แต่แล้วซูโฮก็นึกขึ้นได้แหละครับว่า เจ้าหมาป่าตัวน้อยที่อยู่ตรงหน้าของเขานั้น มันไม่มีที่จะไปแล้วซูโฮจึงได้เดินเข้าไปหา พร้อมกับพูดกับมันไปว่า นี่นายอยากจะเข้าร่วมทีมกับเราไหมล่ะ ฉันมีสถานที่ที่ฉันอยากจะแนะนำให้นายรู้จักอยู่นะ เจ้าหมาป่าตัวน้อยที่ได้ยินซูโฮพูดมาแบบนั้น มันก็กระโดดเข้ามาเลียที่หน้าของซูโฮอย่างดีใจล่ะครับ พอทุกอย่างเคลียร์กันลงตัวแล้วซูโฮก็ได้ไขกุญแจ dungeon เงาเปิดออกมาทันที พร้อมกับหันไปบอกกับเบลูว่าฝากเรื่องศพของบ็อกกี้ที่เหลือด้วยล่ะ เบลูที่เห็นว่าซูโฮไว้ใจตัวเองถึงขนาดนั้น ก็เลยได้บอกกับซูโฮไปแล้วครับว่า นายน้อยคำพูดของท่านช่างอ่อนโยนกับข้าน้อยยิ่งนัก และแล้วทั้ง3คนก็ได้เข้ามาใน dungeon เงากันแล้วล่ะครับ แต่เบลูก็ค่อนข้างที่จะสงสัยมาก ว่าทำไมซูโฮไม่พาเจ้านี่ไปอยู่ที่บ้านทำไมต้องพาเข้ามาใน dungeon ด้วยซูโฮจึงได้บอกกับเบลูไปว่า ฉันอยากจะหาบ้านให้ผู้สืบทอดของจักรพรรดิเจ้าอสูรอยู่น่ะอะไรนะขอรับใน dungeon เงานี่นั่นเหรอใช่แล้วล่ะเพราะว่าฉันกับเจ้าหมอนี่ได้เป็นพันธมิตรกันไปแล้ว และอีกอย่างเขาก็ไม่มีที่พึ่งอีกแล้วด้วย และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่มีให้เขากลับไป เขาน่าสงสารจะตายนะแต่ทันใดนั้นเองก็ได้มี pop-up แจ้งขึ้นเตือนอีกแล้วนะครับว่าเพื่อนร่วมทีมของท่านต้องการให้ท่านตั้งชื่อให้แก่เขาได้โปรดตั้งชื่อให้กับผู้สืบทอดของจักรพรรดิเขี้ยวอสูรด้วยซูโฮที่ได้เห็นเช่นนั้นก็ได้แต่งงนะครับนายอยากให้ฉันตั้งชื่อให้อย่างนั้นเหรอก็ได้ในเมื่อนายมีขนสีเทางั้นฉันจะเรียกนายว่าเกลก็แล้วกันเบลูที่ได้ยินชื่อเจ้าหมาป่าตัวน้อยแล้วก็ได้ขนลุกซู่ขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับอะไรกันเนี่ยศิลป์ในการตั้งชื่อของนายน้อยกับท่านจักรพรรดิเงามันเหมือนกันไม่มีผิดเลยแต่สำหรับเจ้าเกแล้วมันดีใจมากๆเลยล่ะครับที่มันได้มีชื่อเป็นของตัวเองพอตั้งชื่อให้กับเกลเสร็จซูโฮก็ได้กางอาณาเขตเอาไว้ให้เป็นเขตแดนของเจ้าเกมันเพื่อให้มันได้อาศัยอยู่ที่นี่นั่นเองซึ่งเจ้าเกลนั้นก็ชอบสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างมากแต่ซูโฮก็ยังสงสัยอยู่ล่ะครับว่าเจ้าหมาป่าตัวนี้มันชอบกินอะไรกันนะเบลูจึงได้บอกกับซูโฮไปว่าในเมื่อเขาเป็นผู้สืบทอดทางสายเลือดของจักรพรรดิเขี้ยวอสูรข้าน้อยคิดว่าเขาคงจะกินพวกสิ่งมีชีวิตหรือไม่ก็เป็นพวก monster ก็ได้นะขอรับงั้นก็ดีเลยเพราะว่าที่นี่ยังมี monster ที่ยังไม่ถูกกำจัดอยู่ด้วยถ้างั้นฉันขอให้เกรับหน้าที่เก็บกวาดเลยก็แล้วกันพร้อมกับได้หันไปทางที่กอบลินได้แอบอยู่หลังต้นไม้ล่ะครับส่วนเจ้าเกลมันก็ไม่รอช้ามันได้พุ่งไปกระโดดกัดกอบลินทันทีซูโฮกับเบลูที่นั่งดูการต่อสู้อยู่ก็ได้แต่ชื่นชมเจ้าเกลแหละครับ <laughs> การเคลื่อนไหวใช้ได้เลยนี่เกลถ้าอย่างนั้นฉันขอจัดการธุระของฉันก่อนก็แล้วกันนะและธุระของซูโฮนั้นก็คือการรับรางวัลนั่นเองล่ะครับและรางวัลที่ซูโฮได้มานั้นก็จะมีเพิ่มแต้มความสามารถบวก5พร้อมกับฉายาผู้สังหารหมาป่าซึ่งฉายาผู้สังหารหมาป่านี้ถ้าซูโฮสู้กับ monster ประเภทสัตว์ป่าแล้วก็ค่า status จะเพิ่มขึ้นมาอีก 40% กันเลยทีเดียวแต่ซูโฮก็ยังสงสัยกับฉายาผู้สังหารหมาป่าอยู่ล่ะครับเพราะทั้งๆที่เจ้าบอกกี้เป็นไฮยีน่าแต่ทำไมฉายาถึงเป็นผู้สังหารหมาป่ากันได้ล่ะเบลูที่เห็นซูโฮคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องนี้ก็เลยได้บอกกับซูโฮไปแล้วครับว่านายน้อยขอรับท่านควรจะมองข้ามสิ่งที่มันหยุมหยิมอะไรแบบนี้ไปบ้างเถอะขอรับแต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งล่ะครับที่ซูโฮนั้นค่อนข้างที่จะเป็นกังวลอยู่กับ quest ตามหาผู้สืบทอดของเหล่าจักรพรรดิที่ยังหลงเหลืออีก7ตัวเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่มีเบาะแสอะไรเลยเบลูที่เห็นว่าซูโฮนั้นทำหน้าตาเป็นกังวลอยู่ก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าเหล่าจักรพรรดิทั่วไปจะไม่มีระบบแบบนี้นะขอรับข้าน้อยได้ยินมาว่าระบบ up level นั้นได้สร้างขึ้นมาเพื่อใครบางคนเพราะในอดีตนั้นเป้าหมายของระบบที่ทำเลเวลนี้ขึ้นมาเพื่อบังคับให้มนุษย์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าซองจินอูเล่นตามเกมของผู้สร้างเพื่อให้เป็นร่างสถิตของจักรพรรดิเงาอัสบอนและในตอนที่เป้าหมายได้ลุล่วงแล้ววิญญาณของพ่อนายน้อยก็จะถูกทำลายไปแต่ว่าพ่อของท่านก็สามารถเอาชนะผู้สร้างนั้นได้เขาจึงได้ขึ้นมาเป็นจักรพรรดิเงาได้ด้วยตนเองและกลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่จำเป็นต้อง up level ขึ้นมาอีกแล้วขอรับซูโฮที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้ถามเบลูไปว่า งั้นตอนนี้ระบบก็เลยย้ายมาที่ฉันเพื่อให้ฉันเป็นจักรพรรดิเงาอย่างนั้นสินะไม่ใช่แบบนั้นหรอกขอรับจักรพรรดิเงามีได้แค่เพียงคนเดียวเท่านั้นบนโลกใบนี้ข้าน้อยเชื่อว่าระบบได้เลือกนายน้อยเองเพราะถ้าดูจากฟังก์ชันใหม่ที่ปรากฏขึ้นมาจากหน้าต่างนายน้อยแล้วก็แสดงว่ามันสร้างขึ้นมาเพื่อสนับสนุนท่านเพียงคนเดียวเท่านั้นหลังจากที่ซูโฮได้ยินเบลูพูดมาแบบนั้นแล้วเขาก็เข้าใจได้ทันทีเลยล่ะครับว่าทำไมคลาสของเขาถึงไม่แสดงสักทีแต่ค่า status ของซูโฮก็เพิ่มขึ้นมามากกว่าตอนที่สู้กับพวกมิดเบิร์นตอนเลเวล1เยอะเลยล่ะครับมันจึงทำให้ซูโฮคิดว่าฉันได้ skill ที่มีประโยชน์มาเยอะแยะพอตัวเลยล่ะแต่ว่าฉันก็ยังอ่อนแออยู่และแม้แต่ในสถานการณ์ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ถ้าไม่ใช่เพราะเกลและ skill พันธมิตรที่ปรากฏขึ้นมาฉันก็คงพ่ายแพ้ให้กับเจ้าบ็อกกี้ไปแล้วถ้า quest ที่ได้จากระบบนั้นมันเป็นไปตามที่ฉันต้องการแล้วล่ะก็ได้ฉันจะเคลียร์ quest พวกนั้นไปก่อนแล้วกันและเมื่อฉันเคลียร์มันเสร็จหมดแล้วฉันก็อาจจะเจอพ่อกับแม่ในอีกสักวันข้างหน้าก็ได้แต่ซูโฮก็นึกขึ้นมาได้แหละครับจึงได้ถามเบลูไปว่าโอ้จริงสิเมื่อกี้นายเจอร่างของอีทาริมในความทรงจำของเจ้าบ็อกกี้หรือเปล่าข้าน้อยพยายามตรวจสอบความทรงจำของเขาแล้วแต่ว่าก็ไม่พบพวกลูกสมุนของอีทาริมที่ล้างสมองของเจ้าบ็อกกี้เลยขอรับงั้นก็แปลว่าไม่มีเบาะแสอะไรเลยสินะซูโฮได้ถามเบลูไปเบลูจึงได้บอกกับซูโฮไปว่ามันก็ไม่เชิงหรอกนะขอรับเพราะว่าเจ้าบ็อกกี้มีความทรงจำของมนุษย์ที่สร้างกิลไฮยีน่าขึ้นมาเพื่อร่วมกันลักพาตัวพวกมนุษย์มานะขอรับชื่อกิลของพวกมันก็คือกิมลิปเปอร์และถ้าเราสืบเสาะหาข้อมูลเกี่ยวกับกิลนั้นข้าน้อยคิดว่าเราอาจจะได้เบาะแสเกี่ยวกับอีทาริมเพิ่มเติมก็ได้นะขอรับและภาพก็ได้ตัดมาที่กิลกิมลิปเปอร์แหละครับซึ่งตอนนี้ก็ได้มีโทรศัพท์ได้โทรเข้ามาหาอีมินซองพออีมินซองได้รับโทรศัพท์แล้วจึงได้ถามไปละครับว่ามีอะไรอย่างนั้นเหรออิมแทยูไม่ใช่ว่านายไปที่เอเชียตะวันออกเพื่อช่วยเหลือการพิชิต dungeon อยู่หรอกเหรออิมแทยูที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับอีมินซองไปว่าเรื่องนั้นมันไม่สำคัญอีกแล้วล่ะนายเห็นบทความหรือยังเพราะว่านายเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังของกิลไฮยีน่าไม่ใช่เหรออีมินซองที่ได้ยินเช่นนั้นก็เลยได้บอกกับอิมแท็กยูไปว่าเหตุการณ์อะไรอย่างนั้นเหรอถ้าอยากเจอไฮยีน่าก็แค่ไปสวนสัตว์ก็แค่นั้นเองอย่ามาทำเป็นไขสือหน่อยเลยอีมินซองคำพูดคำจาของนายฟังดูไม่ลื่นหูเลยนะอิมแท็กยูที่ได้ยินอีมินซองพูดมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอีมินซองไปแล้วครับว่าฉันรู้เรื่องที่ว่านายร่วมงานกับกิลไฮยีน่าแล้วล่ะและพวกทางสมาคมก็คงจะรู้เรื่องนี้ในอีกไม่ช้าเหมือนกันอีมินซองที่ได้ยินเช่นนั้นเลยได้บอกไปว่าถ้าพวกทางสมาคมมาหาฉันเรื่องนั้นแล้วก็ฉันก็แค่บอกปฏิเสธไปพวกเขาก็ทำอะไรฉันไม่ได้แล้วล่ะแต่ถ้าพวกนั้นยังมีปัญหากับฉันมากแล้วก็ฉันก็แค่จ้างพวกทนายมาพวกสมาคมก็ไม่กล้าหือกับฉันอีกแล้วล่ะอิมที่ได้ยินเช่นนั้นก็เลยได้บอกกับอีมินซองไปว่าถึงอย่างนั้นก็เหอะนายอย่ามั่นใจให้มันมากเกินไปหน่อยเลยถึงแม้ว่ากฎหมายจะอ่อนปวกเปียกก็จริงแต่ประธานของสมาคมไม่ใช่คนที่จะรับมือง่ายๆหรอกนะนายควรจะรีบไปเคลียร์เรื่องนี้ให้เสร็จก่อนที่ฉันจะกลับไปก็แล้วกันพร้อมกับได้วางสายไปทันทีอีมินซองที่เห็นว่าอิมนั้นได้แต่โทรมาสั่ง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 และก็วางสายทิ้งไปตัวของอีมินซองก็โมโหเป็นอย่างมากเลยล่ะครับไอ้บ้าเอ้ยพอพูดในสิ่งที่อยากจะพูดเสร็จแล้วก็ตัดสายทิ้งเลยเหรอกล้าดีนักนะแก ทั้งๆที่เมื่อก่อนเป็นแค่คนขับรถของฉันอยู่แท้ๆแต่พอขึ้นมาเป็น hunter rank S หน่อยทำให้ปีกกล้าขาแข็งซะอย่างนั้น แม่งเอ้ยพร้อมกับได้ทุบโต๊ะลงไปเต็มแรงด้วยความโกรธมันจึงทำให้โต๊ะตัวนั้นแตกออกเป็นเสี่ยงๆเลยล่ะครับพร้อมกับได้พูดขึ้นมาว่าไอ้คนที่ปราบเจ้าบ็อกกี้และทำลายกิลไฮยีน่าลงได้ถึงฉันจะได้ข้อมูลจากคนที่รอดชีวิตมาบ้างแล้วก็เหอะแต่รูปร่างสันฐานของมันนั้นเป็นแค่ hunter หนุ่มใส่หน้ากากสีดำซึ่งฉันก็ไม่มีเวลาที่จะไปเสียกับไอ้คนที่ฉันไม่มีข้อมูลเพียงพอหรอกนะเพราะว่าตอนนี้ฉันมีสิ่งที่สำคัญกว่านั่นก็คือ Stardust ตัวกระตุ้นการปลุกพลังของ hunter ลูกนี้ยังไงล่ะเพราะว่าถ้าธุรกิจของฉันไปได้สวยแล้วล่ะก็จะไม่มีใครหน้าไหนมาดูถูกฉันได้อีกแล้วและคนคนนี้ก็คืออีมินซองรอง CEO ของกิลคิมริปเปอร์ hunter rank A นั่นเองล่ะครับและมันจะใช่คนเดียวกับอีมินซองที่โดนซองจินอูมาทำลายงานเปิดตัวในซีซั่น2ของอนิเมะหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็มาติดตามกันต่อในตอนหน้าสำหรับตอนนี้จบแล้วครับบ๊ายบาย